ท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวที่ห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำเช่นเคยนะครับช่วงนี้ผมเอาเมนูง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมครับเป็นปอเปี๊ยะ ไก่กับปูครับเรามีส่วนผสมอย่างนี้ครับมีวุ้นเส้นมีไก่มีเห็ดหูหนูนะครับแล้วก็มีถั่วงอกมีเนื้อปูนะครับปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลพริกไทยซีอิ๊วแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมรากผักชีท่านผู้ชมง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็เอาแผ่นแผ่นปอเปี๊ยะที่เป็นแช่แข็งในตลาดก็ได้นะครับซื้อมาแล้วก็มา defrost defrost ก็คือเอามาไว้ในห้องเอ่อตู้เย็นธรรมดาสี่องศาให้เขานุ่มก่อนแล้วเราถึงก็มาแกะนะครับแต่ว่าเวลาแกะเนี่ยเขาจะกรอบง่ายเพราะว่าโดนอากาศด้านนอกเนี่ยเราต้องปิดพลาสติกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ พอเราผัดไส้เสร็จอะไรแล้วเนี่ยเราค่อยแกะเขาแล้วก็มาห่อนะครับเอาละ รากผักชีกระเทียมเนี่ยผมสับอย่างนี้แล้วเป็นละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับได้เรียบร้อยเพราะนั้นผมมีครบแล้วข้อแรกก็คือเราต้องเอาน้ำมันก็ประมาณสักสามช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เปิดไฟจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ใส่รากผักชีนะครับผมยังไม่ใส่พริกไทยนะครับรากผักชีกระเทียมเพราะต้องการรากผักชีกระเทียมเนี่ยให้เขาหอมกับน้ำมันก่อนพอพริกไทยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราคั่วทั้งเม็ดก็จะหอมแต่ว่าป่นซะแล้วเนี่ยยังไงก็เผ็ดหอมร้อนอยู่แล้วครับน้ำมันต้องไม่มากเกินไป นะครับเพราะว่าเราพอน้ำมันมากเกินไปไส้เราก็จะมันเวลาห่อแล้วก็จะห่อลำบากครับ กระเทียมรากผักชีเราเริ่มหอมแล้วผมก็จะใส่ พริกไทยนะครับหนักพริกไทยนิดก็ได้ครับนี่ ผมก็ต้องใส่ไก่ปูนี่สุกมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาใส่ไก่ท่านผู้ชมยังไม่ต้องเร่งไฟมากเพราะว่าเราอยากจะให้ไก่เนี่ยเขาค่อยๆโดนความร้อนแล้วเขาจะแยกตัวจากกันทุกๆครั้งก็บอกแบบนี้นะครับว่าถ้าโดนความร้อนเยอะๆใส่ทีเดียวพวกของที่บดเนี่ยก็จะเป็นแผ่นๆๆๆนะครับและเป็นปึกๆเราก็จะให้เขาแยกออกจากกันอย่างลำบากก็เหมือนเคยครับเวลาเราผัดไก่พอสุกเนี่ยก็ต้องผัดให้น้ำน้ำความชื้นของไก่เนี่ยผสมกับน้ำมันเนี่ยให้เขาแห้งและน้ำมันใสนะครับแล้วก็หอม นะละไก่เราหอมแล้ว ผมก็จะใส่เนื้อปูครับ ผมใส่วุ้นเส้นครับ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนู ซอยเส้นเรียบร้อยพอผัดแบบนี้ผัดให้วุ้นเส้นเขานุ่มตัวแล้วทุกอย่างร้อนเนี่ยเราก็ใส่ถั่วงอกแล้วก็เราผัดแบบนี้เนี่ยไม่ต้องให้เขาสุกมากก็ได้นะครับไม่ต้องผัดจนแบบถั่วงอกสุกงอมเดี๋ยวเราก็ต้องไปทอดอยู่ดีเพราะนั้นเราจะปรุงด้วยเกลือครับเกลือสักครึ่งช้อนชาแล้วเราก็จิ้มน้ำตาลทรายผมก็ใส่น้ำตาลทรายอมหวานนิดๆผมใส่น้ำตาลทรายสักเนี่ยครับหนึ่งช้อนพูนๆถ้าพูดถึงแล้วผมมีซีอิ๊วขาวใส่นิดหน่อยเอากลิ่นครับให้หอมผัดไส้ผัดให้รสจัดสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราพอใส่ลงไปในห่อของแป้งแล้ว เขาก็จะจืดลงไปหน่อยเพราะมีแป้งเป็นเป็นตัวที่ลดความจัดจ้านของรสชาติอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วผมก็จะเอาไส้เรานี่แหละครับใส่ภาชนะบางๆเราไม่ห่อไส้ตอนช่วงที่ไส้ยังร้อนๆนะครับเราก็จะต้องทำให้ไส้เราเย็นซะก่อนเอาละ ในระหว่างที่เรารอไส้เย็นเอ่อเอาพูดถึงไส้ก่อนท่านผู้ชมครับไส้ เราใส่ปูใส่ไก่ใส่ถั่วงอกใส่วุ้นเส้นถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมไม่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอาอะไรมาแทนก็ได้ ถั่วงอกเราไม่ชอบถั่วงอกเราอาจจะเป็น ก้านผักกาดขาวซอยบางๆเหมือนถั่วงอกเอามาผัดแทนก็ได้นะครับบางสูตรอาจจะใช้หมูหรือไก่ที่เป็นสับแล้วแล้วไม่ต้องผัดให้หอมเนี่ยเอาเขารวมกันทุกอย่างแล้วก็มาห่อทอดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าอันนั้นเราเก็บไม่ได้นานแบบนี้เนี่ยเราจะเก็บอยู่ในตัวของปอเปี๊ยะได้นานมากกว่าแบบที่ใช้หมูหรือไก่สดห่อนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนมาถึงแป้งครับเราได้แป้งมาแล้วท่านผู้ชมจะเห็นหลายๆหลายๆสูตรเนี่ยเอาใช้ไข่นะครับเป็นตัวเชื่อมของของแป้งเพื่อให้เขาติดไส้นะครับของผมใช้ แป้งสาลีธรรมดาเนี่ยครับกับน้ำเดี๋ยวเราผสมแล้วก็ทำเป็นกาวสำหรับติด ที่ผมไม่ใช้ไข่เพราะว่าหนึ่งแพงสองไข่เนี่ยทำให้น้ำมันเนี่ยเป็นฟองง่ายเวลาเราทอดจำนวนเยอะๆน้ำมันเราเนี่ยจะขึ้นฟองถ้าเป็นน้ำมันเรียกว่าถ้าเป็นน้ำมันถั่วทอดยิ่งไปกันใหญ่เลยครับถั่วทอดน้ำมันถั่วแผ่นเนี่ยเวลาเราลอกแผ่นเราก็ต้องดูด้วยครับหน้าไหนเรียบหน้าไหนหยาบมันจะมีสองหน้านะครับหน้าหยาบกับหน้าเรียบดังนั้นเอาหน้าเรียบเอาไว้ข้างล่างเอาหน้าหยาบไว้ข้างบนอ่าอย่างนี้พอเข้าใจผมก็จะใส่ไส้ลงไปถ้าท่านผู้ชมชอบตัวเล็กก็ตัดแผ่นสี่เหลี่ยมเงี้ยให้เล็กลงแล้วก็ใส่ไส้ให้น้อยลงก็จะได้ตัวเล็กขึ้นนะครับ ผม ก็น้ำเปล่าน้ำเย็นเปล่าๆนี่แหละครับผสมแป้งสาลีเรียบร้อย เสร็จแล้วผมมีไส้ใส่บนแผ่นเรียบร้อยก็จะห่อง่ายๆเลยครับเวลาห่อเนี่ย พับขึ้นไปแล้วก็ลากลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ปิดขวาปิดซ้าย ระหว่างรอยพับเนี่ยให้มุมนี้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วเราก็เราก็พับลงไป ปิดปลายนิดเดียวครับ เหมือนเดิมครับหยาบบนเรียบล่าง อ่านี่ครับ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมผมห่อเรียบร้อยน้ำมันร้อนพร้อมแล้วจะต้องบอกอย่างนี้ว่าดูที่ตัวน้ำมันที่เขาเริ่มที่จะมีลายอยู่ข้างในเนี่ยครับเสร็จแล้วเขาเริ่มร้อนเนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ไปอย่าใส่ร้อนมากนะครับเพราะถ้าร้อนมากปุ๊บเนี่ยไหม้เร็วไหม้ข้างนอกไปแล้วข้างในก็จะไม่หอม เพราะนั้นเราค่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่ไฟอ่อนเกินไปก็จะอมน้ำมันอีกเพราะนั้นไฟต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาซีนะครับถึงจะทอดของได้กรอบกรอบ ครับเวลาทอดเราต้องคนตัวปอเปี๊ยะของเราบ่อยๆนะครับเพราะถ้าทอดในกระทะทองเหลืองเนี่ยตัวเขาจะจมอยู่กับใต้กระทะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ท่านผู้ชมครับในกระทะเราเนี่ยสีเหลืองพร้อมเหมือนไปกับ กระทะทองเหลืองผมแล้วเหลืองทองเลยครับเห็นไหมครับเรียบร้อยเราก็ทอดออกมาไว้ที่กระดาษซับน้ำมันของเราเดี๋ยวก็เราก็ต้องจัดแต่งซะหน่อย จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับปอเปี๊ยะซึ่งใช้เวลาทำแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาชิมดูครับนี่ครับปอเปี๊ยะไส้ปูครับ ดีนะที่พักไว้เย็นนิดนึงเพราะโอ้โหนี่กรอบมากอย่างมือเลยนะครับท่านผู้ชม ไส้ข้างในจะต้องรสจัดนิดนึงเพราะว่าตัวแป้งข้างนอกเนี่ยเขาจืดอยู่แล้วเราได้จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยซึ่งมันได้รสชาติที่อร่อยมากๆท่านผู้ชมครับถ้าคิดว่าทำไม่อร่อยมาที่ศาลาริมน้ำครับมาชิมซะก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วค่อยกลับไปทำครับเพราะขั้นตอนการทำไม่ยากแต่ว่ารสชาติที่จะชิมแล้วมันจะอร่อยเนี่ยมันเป็นยังไงท่านผู้ชมต้องลองมาลองชิมที่นี่ก่อนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ จบกันด้วยเมนูปอเปี๊ยะไส้ปูแบบนี้ครับสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยก็จะมีเมนูดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับแล้วก็เป็นเมนูที่เราอนุรักษ์ไทยครับท่านผู้ชมครับติดตามชมดูนะครับเอาละครับสัปดาห์นี้ผมเชฟวิชิตลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าครับสี่โมงครึ่งทางช่องห้า Yord Chefไทยครับสวัสดีครับ